สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการที่แม่แพะคลอดลูกออกมาแล้วไม่มีน้ำนมนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยแม่แพะผมคลอดลูกออกมาเป็นลูกแฝดนะครับ ตัวแม่เนี่ยนมไม่ลงเลยนะครับ ปรากฏว่าไม่มีน้ำนม วันนี้เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอานมแพะจากแพะนมนะครับ มาป้อนให้เขากินโดยการใช้ขวดครับ สังเกตถ้าจับครับมือจะเชยคอให้ยืดตึงนะครับ แล้วก็ ใช้ขวดนมเด็กนะครับ นะฮะให้กินเลย ตรงจุกยางเนี่ยเราจะมีการตัดเป็นเลขบวกไว้นะครับ เพื่อให้น้ำนมมันออกเร็วขึ้นหน่อยนะครับ อย่าให้ใหญ่กว่าขนาดของคนนะครับ นี่ให้ดูเต้าของแม่เขาครับนี่เต้าแม่นมไม่ลงเลยนะครับ ไม่มีน้ำนมอยู่นะฮะ นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยพอดูเต้าแล้วดูไม่ออกเลยว่าจะคลอดหรือเปล่านะครับ อาศัยดูสวาบเอาว่าสวาบเขายุบแล้วก็เช็คระยะเอานะครับผม เอาเป็นว่าแล้วเมื่อวานพอคลอดเสร็จปั๊บเราก็เนื่องจาก นั้นเราก็มีการฉีดเพนสเต็ปแล้วก็ฉีดออกซิโทซินนะครับ เพื่อกระตุ้นให้แม่มีน้ำนม แล้วก็ช่วยในการขับรกผมสังเกตวันนี้เต้าแม่ก็เริ่มตึงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ จากเมื่อวานนี้ที่เหี่ยวมากๆ
มีน้ำนมอยู่
ตอนนี้มีน้ำนม
เป็นก้อนแป้ง
แต่เป็นก้อนแป้งเนาะนะครับ ลูกก็ยังกินไม่เก่ง เราก็เลยมีการช่วย ป้อนเสริมนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเรียนป้อนนมไปเลยแล้วกันครับ เด็กอนุบาลป้อนนม นะฮะ ท่านใดมีปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่ฟาร์มเพชรยโสธรได้นะครับผม สวัสดีครับ